สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ไปเที่ยวตราดนะคะ เรานั่งรถจากเกาะช้าง นะคะกับเรือเฟอร์รี่นะคะ ใช้เวลา ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ก็ข้ามฝั่งเนาะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เช้านี้อากาศสดใสค่ะ ท้องฟ้าโปร่งนะคะ แต่ว่า อาจจะมีฝนตอนบ่ายนะคะ อากาศอากาศกำลังดีค่ะตอนนี้ อากาศเป็นใจค่ะ ที่นี่เกาะช้างนะคะ แล้วก็กำลังเดินทางไปตราดนะคะ ที่เห็นนั้นก็จะเป็นฝั่ง อ่าวธรรมชาตินะคะ ท่าเรือจอด ที่จะไปจอดตรงนั้นนะคะ วันนี้อากาศสดใสนะคะ อากาศดีด้วย ไม่มีฝน เดี๋ยวอีกประมาณสักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็จะถึงฝั่งแล้วนะคะ ก็ อากาศดีมากๆ ใครอยากจะมาเที่ยวเกาะช้างก็มานะคะ ช่วงนี้ห้องก็ยังไม่เต็มนะคะ อันนั้นปลากระโดดนะคะ สวยงามค่ะ บรรยากาศให้เลยค่ะ อากาศดีตอนนี้เวลาก็ เก้าโมงกว่าสิบโมงนะคะ เรือก็จะมีทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ ช่วงนี้หน้าหน้าไฮซีซั่นกำลังจะมานะคะ ฝั่งที่เห็นตรงโน้นก็จะเป็นเกาะช้างนะคะ เกาะช้างปลายแหลมตรงโน้นก็จะเป็นแถวสลักเพชรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เรือก็จะเป็นเรือลำใหญ่นะคะ ก็จุคนได้สองร้อยกว่าก็มีทั้งเรือทั้งรถค่ะ แต่อีกไม่นานเกาะช้างเขาก็จะทำสะพานแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรือเอ่อเรือจะจอดเทียบท่าแล้วนะคะ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ช่วงนี้ก็เดี๋ยวเรือเทียบท่าแล้วนะคะ Have a good day ค่ะ